Hey yo what's up ทุกคนสวัสดีครับ ผมเคอร์เองนะครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหลัง มันก็คือกำแพงหมวก คือมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ให้ผมพูดถึงมัน พอดีผมได้หมวกมาจำนวนหนึ่งแล้วผมต้องการจะแขวนมันเพิ่ม ผมเลยขอใช้โอกาสนี้ ในการโชว์เพื่อนๆว่าผมเอาหมวกพวกนี้ไปแขวนบนกำแพงนี้เนี่ยได้ยังไงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ โอเคครับ งั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ป้ามแล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องมีกันนะครับหนึ่ง นี่เลยครับ ตะขอติดกำแพงครับ แบบใช้กาวนะครับ ไม่ต้องใช้เจาะนะครับ ก็ ผมใช้ยี่ห้อ Command Brand นะครับ เป็นกาวของ สาม เอ็ม นะครับ ก็ที่เห็นอยู่บนกำแพงของผมเนี่ยก็ใช้อันนี้แหละครับ รูปทรงเดียวกัน ก็ลองดูมันนับมันรับน้ำหนักได้ สองร้อย กรัม หมวกหนึ่งใบมันหนักกี่กรัม ไม่รู้ไม่เคยชั่งช่างแม่ง สอง นี่เลยครับ ตลับเมตรครับ ตลับเมตรเอามาทำอะไรครับ ก็เอามาวัด ระยะห่างของแต่ละตะขอนะครับ ทั้งด้าน ด้านสูงแล้วก็ด้านข้างนะครับ โอเค ประมาณนี้ตลับเมตรมีหน้าที่แค่นี้เนาะ สาม สามครับ วัดแทบตายถ้าไม่มีดินสอ แล้วก็จะไปกำหนดจุดมันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดินสอก็สำคัญนะครับ สี่ ถ้าทำไปทั้งหมด แล้วไม่มีของชิ้นนี้ทำทำไมทาดา ก็คือหมวกนะครับ โอเค ก็ต้องมีหมวกกันนะครับ ไม่งั้นจะทำกำแพงหมวกไปเพื่ออะไร โอเค อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่กำแพงเลยครับ เจอกัน ป้าม ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้ากำแพงหมวกแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมต้องขออนุญาตรื้อ หมวกทุกใบออกก่อนนะครับ เพื่อง่ายแก่การใช้ตลับเมตรนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีไอเดียอยู่ว่าผมจะเริ่มทำยังไง ผมจะเริ่มต่อเติมมันยังไง คือ ตอนแรกผมคิดอยู่ไว้ว่า คิดคิดอยู่ไว้ว่า คิดไว้อยู่ว่า ผมจะทำเพิ่ม ด้านข้าง หรือจะต่อเติมด้านล่าง ด้านบนใช่ไหมครับ ทำไมเหมือนทำไมเหมือนยืนสอนแบบยืนสอนหน้ากล้องเลยวะ เออ โอเคครับ แต่ไอเดียของผมก็คือ ผมจะทำเพิ่มด้านข้าง สองด้านเนาะ ด้านนี้ด้วย แล้วก็ด้านนี้ด้วย อย่างละห้าจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสิบอันนะครับ แต่หมวกผมไม่ได้มีสิบใบนะครับ แต่ไม่เป็นไร ทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ โอเค เข้าใจไหม โอเคครับ งั้นผมต้องขออนุญาตรื้อหมวกทุกใบออกก่อนนะครับ ไปรื้อหมวกกัน เฮ้ย ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ที่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ คลิปหนีบกระดาษ โอ้ my gosh ลืมบอก โอเคครับงั้นผมบอกตอนนี้เลยว่า เราต้องใช้คลิปหนีบกระดาษด้วยนะครับ เฮ้ย ลืมบอกได้ไงวะ แป๊บนึงนะ โอเคครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่จะต้องมีที่ผมลืมบอกเมื่อฉากที่แล้ว ผมขอโทษด้วยนะครับ คือ คลิปหนีบกระดาษนะครับ ไซส์ก็ไม่ต้องใหญ่มากครับ ประมาณ เนี่ย ประมาณนิ้วโป้ง นิ้วโป้งของผมนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ก็ประมาณนี้ครับ เอาไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันเนาะ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการ รื้อหมวกออกจากกำแพงของผมไปแล้วครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะเป็นตะขอเห็นไหมครับ เรียงอยู่ เห็นไหม ผม จะทำต่อจากมัน โอเคครับ เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันนะครับ สวัสดีครับ นักเรียนอาจารย์เคอร์กลับมาแล้วนะครับ <laughs> บ้า โอเค ขั้นตอนแรกเราจะมาวัด <coughs> ความห่างระหว่างแถวของแต่ละแถวนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วมันห่างกันเท่าไหร่นะ นี่ครับ <coughs> อยู่ที่ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วนะครับ ten inches ไม่ใช่ สิบ เซนนะครับ สิบ นิ้ว โอเคครับ ความห่างระหว่างแถวเนี่ย สิบ นิ้ว แล้วก็ผมจะมา วัดความห่างของแต่ละใบที่แขวนนะครับ ในแถวเนี้ย ห่างกันเท่าไหร่ ก็คือด้านสูงนะครับ โอเคครับ ห้า นิ้ว ตอนนี้ผมจำได้แล้ว ก็คือ ความห่างของแต่ละแถวเนี่ย ด้านเนี้ย สิบ นิ้ว แล้วก็ ความสูงของแต่ละใบที่ห่างกันก็ ห้า นิ้วนะครับ จำเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด โอเค งั้นเราไปวัดกันเลยนะครับ บ้าม ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าการที่เราวัดด้วยตลับเมตรเนี่ย มันวัดได้ดีครับ แต่คือประเด็นคือตอนเราจะขีดเส้นเนี่ย มันอ่อนไงครับ ผมเลยว่า ฟุตเหล็กเนี่ย <laughs> น่าจะดีกว่านะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เราใช้ฟุตเหล็กกันดีกว่าครับ ขอแก้ไขนะครับ ใช้ฟุตเหล็กดีกว่า โอเค งั้นไปวัดกันเลยนะครับ ผมจะ ผมจะวัดแล้วก็จะดูจากเส้นที่ผมเคยขีดไว้ แล้วผมจะแต้มข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้ผมขีดเส้นแล้วมันจะขีด มันจะขีดได้ตรงขึ้นนะครับ โอเค ผมจะค่อยๆวัด ไป โอเคเมื่อผม mark จุดทั้งหมดด้านยาด้านยาวลงมาเนี่ยผมก็จะขีดเส้นตรงนะครับ ก็จะขีดเผื่อๆไปเลยเผื่อเราทำทำต่อด้านบนด้านล่างนะครับ เราจะวัดตรงนี้ ขีดไปเลยครับยังไงหมวก ตอนหมวกเข้ามามันก็จะบัง รอยดินสอเราอยู่แล้วครับหรือเราจะหรือเราจะลบที่หลังก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้อยากให้มันเนียบแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็น โอเค เห็นหรือเปล่า โอ้โหไม่เห็นนะ <laughs> ก็ผมขีดเส้นผมขีดเส้นตรงเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมจะ ผมก็จะ มาร์กจุดด้านขวางนะครับ ในการติดหมวกของเรา ใช้เส้นบนเส้นล่างครับเป็นจุดกำหนด อย่างเงี้ยน่าจะเบี้ยวแต่ก็ ไม่ซีครับ ใครโทรมานี่ออกกองอยู่ ขอโทษในความไม่ professional ของผมนะครับ มีคนโทรมาในตอนที่ผมถ่ายวิดีโอขอโทษทีนะครับ โอเคเรามาต่อกัน โอเคครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับว่าผมมาวัดจากตรงนี้แล้วก็จะมาขีดตรงนี้ เนี่ยครับผมได้ทำตำหนิไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับว่าผมจะติด ตรงไหน สาเหตุที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะผมจะเอาไอ้ตัวติดกำแพงตะขอติดกำแพงเนี่ยมาติดอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้นะครับ พอจะเห็นภาพกันใช่ไหม โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอทำอีกด้านหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับเจอกัน โอเคครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการประกอบไอตัว ตัวตะขอติดกำแพงนะครับ เราก็ต้อง ติดกาวให้กับมันก่อนนะครับกาวที่มันแถมมากับแพคเกจจิ้งของมันนะครับก็มีตัวพลาสติกก็เป็นตะขออย่างนี้ แล้วก็เราก็จะเอาตัว กาวเนี่ย ไปแปะมัน แบบนี้แล้วก็กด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 นะครับ ส่วนไอ ด้านนี้เดี๋ยวเราจะแกะอีกทีตอนไป ติดอยู่บนกำแพงนะครับโอเคนะเข้าใจนะโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมไอ้นี้ก่อนสิบอัน เจอกัน เย่ผมก็เตรียมเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับสิบตะขอก็ติดกาวด้านที่ต้องติดเรียบร้อยครับพร้อมติดตั้งนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มติดกันเลยนะครับก็ก่อนที่ทุกคนจะติดกันนะครับให้เอาผ้าเนี่ยมาเช็ดกำแพงหน่อยครับเพื่อกันเผื่อมันมีฝุ่นเกาะนะครับเดี๋ยวกาวมันจะทำงานไม่เต็มที่นะครับ โอเคครับงั้นไปเริ่มติดกันเลย เนาะ เช็ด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  โอเคครับฝั่งนี้ห้าอันก่อนเนาะ แล้วก็จะติดตามจุดที่เรามาร์กไว้นะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอเคนะ แบมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การต่อเติมหมวกกำแพงของผมในวันนี้ ด้านนี้ หนึ่งแถวด้านนี้หนึ่งแถวนะครับแถวละห้าตะขออย่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด เอ่อ ห้าแถวนะครับแถวยาวโอเค ก็จะแขวนได้ทั้งหมดยี่สิบห้าใบนะครับห้าคูณห้า ยี่สิบห้าโอเคผมถูกแล้ว และทางที่ดีนะครับตะขอ ที่ติดไปบนกำแพงใหม่อันใหม่เนี้ยเพื่อนๆอย่ารีบเอาหมวกไปแขวนนะครับ เราควรจะให้ตะขอเนี้ยติดอยู่บนกำแพงเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับให้กาวมันเซ็ตตัวให้มันติดกับกำแพงของเราก่อนนะครับโอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ ผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนนะครับว่า เราจะแขวนหมวกยังไงนะครับโอเคงั้นผมขอไปหยิบอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกครับคลิปอันนี้สำคัญนะครับ มันมีหน้าที่ในการแขวนหมวกนะครับผมจะบอกวิธีการใช้ของมันนะครับ เราจะเอาหมวกของเรานะครับอืมหมวกรูปทรงอะไรแล้วแต่ ปกติเราก็จะเก็บหมวกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ ใช่ไหมครับ วิธีการใช้มันก็คือ เอาคลิปเนี้ย หนีบ ไปบนหลังตัวนี้เรียกว่าอะไร เอ่อหลังตัว จุกมันนะครับ <laughs> จุกบนหัวโอ้ผมขอโทษนะครับผมเรียกอันนี้ไม่เป็นนะครับโอเคผมเราก็จะ เราก็จะเอา หมวกออกมานิดนึงแล้วเราก็เอาตัวหนีบกระดาษหนีบ ลงไปอย่างนี้ อ่ะไม่ตรงขอโทษ อ่ะหนีบอย่างนี้นะครับ อืมมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็พับตัว ข้างในหมวกลงไป มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ นี่โอเคไหมครับ ตัวนี้ เราก็เอาไปแขวน แบบนี้นะครับ เก็ตไหมครับ ถ้าเก็ตแล้วก็เอาหมวกทุกใบขึ้นไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ หมวกแล้วก็ติด ตรงนี้ครับ ก็พับ ตัวข้างในเข้าไป ก็จะมีแค่แง่งออกมาอันเดียวครับ ใบสุดท้ายแล้ว โย่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำแพงหมวกเวอร์ชั่นเพิ่มเติมของผมในวันนี้ ผลงานออกมา ก็ เอ่อ ผมจะชมตัวเองได้ไหมก็ ยังยังมีหมวกอยู่อีกอยู่สี่ใบนะครับจะเติมให้เต็มเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่ได้ไปยังไม่มีเวลาไปดูหมวกเพิ่มเลยนะครับโอเค ก็สำหรับเพื่อนๆที่สะสมหมวกแล้วก็ไม่รู้จะจัดเก็บยังไง หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆ เห็นไอเดียเอ่อวิธีการใช้วิธีการทำกำแพงหมวก ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า วิธีการสอนของผมในวันนี้มันทุกคนเข้าใจหรือไม่เข้าใจผมไม่รู้นะ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ ผม ทำแบบ อยากจะทำก็ทำเลยเพราะอุปกรณ์มันพร้อมนะครับ ถ้าดีก็กดไลค์ให้ผมหน่อยถ้า มีอะไรไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ถามผม ด้านล่างได้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกด subscribe ให้กำลังใจ ker ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะทำอะไรหรือจะไปเที่ยวไหน ไว้เจอกันอีกทีดีกว่า ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่ดูคลิปผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย